สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอลงทุนจากเพจสองหมอลงทุนนะครับ วันนี้มาพบกันในซีรี่ย์ดีๆที่ชื่อว่า MACD สาม นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูลๆนะครับ แบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับด้วย indicator MACD ดูจิตวิทยาตลาดผ่านแอป Trading View กันนะครับผม วันนี้ สินทรัพย์คูลๆของเราไปดูกันเลยนะครับ เป็นหุ้นเดินเรือชื่อดังนะครับใน SET Index Thailand นั่นเองนะครับ RCL นะครับช่วงนี้ค่าระวางเรือกำลังขึ้นนะครับ เราเลยมาดูกันดีกว่านะครับผม ก็ก่อนอื่นต้องเล่าพื้นฐานให้ฟังก่อนนะครับ เพราะสินทรัพย์นี้มี Asset Back เป็นบริษัทเป็นหุ้นนะครับผม ตัวบริษัท RCL มหาชนจำกัดนะครับ เป็นผู้ประกอบการนะครับ ธุรกิจ ขนส่งคอนเทนเนอร์ทางทะเลนะครับ มี สาม สายธุรกิจได้แก่ Shipper Owned Container นะครับ Carrier Owned Container แล้วก็การให้บริการสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการโลจิสติก นะครับ ทั้งในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภูมิภาค ตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็คาบสมุทรเอเชียใต้ แล้วก็ตะวันออกกลางนะครับ โดยตัวรายได้นะครับมาจากการขนส่งทางทะเล ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ร้อยสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์มาจากการขนส่งทางทะเลแหละครับผมครับ ก็ ตัวงบนะครับผมพบว่ามีรายได้นะครับ year on year เพิ่มขึ้นนะครับ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์กำไรเพิ่มขึ้น เก้าร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม นี่นะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น ร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่างบค่อนข้างแข็งแกร่งสวยงามนะครับผม พี อี นะครับสุดถูกอยู่ที่ สองจุดสามหก เท่านะครับ Book Value หนึ่งจุดหกสี่ เท่า ดี อี Ratio ศูนย์จุดเก้าแปด แล้วก็ Yield สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ ถ้ามาวิเคราะห์ก็อาจจะตีโจทย์คร่าวๆกันว่า พี อี สอง เท่ากว่าๆก็ลงทุน สองถึงสาม ปีคืนทุนนะครับ ถ้ายังเติบโตได้ประมาณนี้นะครับ Book Value หนึ่งจุดหกสี่ เท่าก็ราคานี้ก็ซื้อแพงกว่าเจ้ามือเจ้าของ หนึ่งจุดหก เท่านั่นเองนะครับ ดี Ratio ถือว่าน้อยนะครับ น้อยกว่าหนึ่งนะครับ ผมถือว่างบสวยงบดี งบการเงินแข็งแกร่งหนี้น้อยอาจจะทนทานต่อสภาวะ เงินเฟ้อแล้วก็ดอกเบี้ยขาขึ้นเช่นนี้ ได้ดีกว่าบริษัทอื่นนะครับ ยิวก็แข็งแกร่ง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่ต้องไปเจาะดูงบการเงินลึกๆอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องดูวัฏจักรด้วยเพราะว่าตัวนี้เล่นตามรอบวัฏจักรตามไซเคิลนะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มธุรกิจวัฏจักรนะครับ ต้องเข้าให้ทันก่อนวัฏจักร จะจบนะครับผมแต่ถ้าอยากศึกษาลงทุนไปด้วยกันยาวๆก็ไปจอยในกลุ่มเราก็ได้นะครับ Facebook กลุ่มสองหมอลงทุนนะครับฟรีไม่มีเงื่อนไขเดินทางไปด้วยกันยาวๆ หรือว่าจะไปติดตามเราได้ที่เพจสองหมอลงทุน ดับเบิลยู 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 สองหมอลงทุน ดอทคอม หรือว่าเป็นช่องทาง YouTube Podcast นะครับ Blockdit เราก็มีให้ชมกันนะครับ มีทั้ง TikTok แล้วก็ Instagram ด้วยนะครับสองหมอลงทุนนะครับ หุ้นกองทุนคริปโตเดินทางไปด้วยกันยาวๆแบบเพื่อนกันนะครับเอาไปดู graph กันเลยดีกว่านะครับ graph time frame month นะครับพบว่าตัวเอ่อ RCL นะครับมีการตัดขึ้นของตัว MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้น Signal Line ขึ้นนะครับ แต่ว่าเหมือนจะกำลังจะตัดลงหรือเปล่านะครับผมแหมเพราะว่าตัว Histogram นี่ก็สูงชันขึ้นแล้วก็drop ลงนะครับ แต่ยังไม่เป็นขาลงเต็มที่นะครับ ตัวนี้บ่งชี้ว่าเป็น ขาขึ้นนะครับ แต่ว่าเป็นขาขึ้นที่กำลังอ่อนแรงมากๆเลยนะครับสำหรับตัว RCL นะครับผมแต่ตัว Time Frame Week นะครับพบว่ามี สัญญาณการกลับตัวของราคานะครับเป็นขาขึ้นนะครับ มีการตัดขึ้นของตัว MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้น Signal Line สีแดงขึ้นไปนะครับ มี histogram สีเขียวเข้มสูงชันขึ้นนะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นนะครับใน Time Frame Week นะครับผมส่วนในตัว Time Frame Day พบว่าก็เป็นขาขึ้นเช่นกันนะครับ มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้น Signal Line สีแดงขึ้นนะครับ มี histogram สีเขียวเข้มนะครับ แต่กำลังอ่อนแรงลงนะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นทั้งใน Time Frame Day Time Frame Week แล้วก็ Time Frame Month นะครับ แต่ว่าใน Time Frame Day แล้วก็ Time Frame Month เป็นขาขึ้นที่กำลังอ่อนแรงลงนะครับ เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าจะเล่น ตาเป็นเทรดเดอร์นะครับ เข้าออกตาม indicator เข้าออกตาม Time Frame หรือว่า จะเล่นรอบตามวัฏจักร หรือว่าจะถือยาวๆนะครับไปตาม กิจการของบริษัทเพื่อรับปันผลนะครับ ก็ลองพิจารณากลยุทธ์กันดูนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังและพบพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ